ค่ะเดี๋ยวเราแลข้าวทีคอนอีกสักข้าวหนึ่งค่ะพี่เบาเกลียง
ครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็ได้มอบเงินอุดหนุนซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลร่อนพิบูลแล้วก็โรงพยาบาลทุ่งสงค่ะเพื่อจะพัฒนาเครื่องมือทางการแพทย์แล้วก็เพื่อช่วยเหลือประชาชนค่ะ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะนางกนกพรเดชเดโชค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและผู้บริหารของโรงพยาบาลร่อนพิบูลและโรงพยาบาลทุ่งสงก็ได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงการรับเงินอุดหนุนระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชกับโรงพยาบาลร่อนพิบูลแล้วก็โรงพยาบาลทุ่งสงเพื่อจะพัฒนาเครื่องมือทางการแพทย์นะคะที่ทางโรงพยาบาลขาดแคลนเพื่อรองรับการให้บริการรักษาพยาบาลผู้ป่วยค่ะโดยโรงพยาบาลร่อนพิบูลค่ะรับเงินอุดหนุน5 ล้านบาทค่ะประกอบด้วยเครื่องตรวจอวัยวะภายในคลื่นเสียงความถี่สูงตู้ออฟแดก1เครื่องเครื่องให้ออกซิเจนโดยอัตราไล่สูงสำหรับแดกพารามิเตอร์ระบบรวมศูนย์เครื่องซองตรวจทางเดินหายใจระบบวิดิทัศน์แล้วก็มีชุดอุปกรณ์ให้ออกซิเจนโดยอัตราไล่สูงกระดาษสำหรับเครื่องอัลตราซาวด์เจลนะคะแล้วก็มีชุดอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจค่ะ
ครับส่วนโรงพยาบาลทุ่งสงรับอุดหนุนนะครับ2,293,800 บาทประกอบไปด้วยห้องแยกอากาศสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อทางอากาศ2ห้องเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่นะครับขับเคลื่อนโดยมอเตอร์ไฟฟ้า1เครื่องด้านนายกอบจ.นครเนี่ยแกบอกทุกคนนะมีความตั้งใจอยากให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีมีระบบดูแลพยาบาลที่ได้มาตรฐานจึงได้มีการสนับสนุนเงินอุดหนุนสำหรับจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ยังขาดแคลนเพื่อรองรับการบริการประชาชนในให้ได้เข้าถึงการดูแลตามมาตรฐานสากลนะครับและก็ขยายการสนับสนุนให้ครอบคลุมนั่นเองครับ
นะคะก็เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะพี่เบาเกลี้ยง
ครับ